ครับ อันนี้ก็เป็นนโยบายของกระทรวงแรงงานนะครับ ที่จะเปิดบริการเรื่องของ Smart Job Center นะฮะจัดบริการจัดหางานเพื่อคนไทยนะครับ หลังจากที่ว่าคนไทยเนี่ย ที่ว่ามี มีข่าวว่าเราขาดแคลนแรงงาน แต่คนไทยบางส่วนก็ยังมีผู้ที่ต้องการหางานทำอยู่ ซึ่งทางกระทรวงแรงงานก็ได้มุ่งเน้นให้ความสำคัญกับการบริการจัดหางานให้กับคนไทย ซึ่งทุกจังหวัดก็มีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนที่ว่าให้เพิ่มมากขึ้นก็คือในเรื่องของอของการให้บริการเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องของ Smart Job Center ที่เรียกว่า Smart Job Center ศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทยนะครับสำหรับของสำนักงานจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรีเองเนี่ยก็ได้มีการเตรียมการแล้วนะครับ คือในเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการติดตามผู้สมัครงานที่ยังว่างงานอยู่นะครับ แล้วก็การให้คำแนะนำปรึกษากับผู้ผู้ว่างงานผู้สมัครงาน แล้วก็ไม่สามารถที่จะหางานทำได้ อันนี้เราก็ดำเนินการอยู่ ทางกระทรวงแรงงานได้มีการจัดตั้ง Smart Job Center เนี่ยหลายจังหวัดแล้วนะครับสำหรับจังหวัดกาญจนบุรีก็เริ่มเราก็มีการเตรียมพร้อมในเรื่องนี้ เมื่อได้รับการอนุมัติเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์นะครับ ในเรื่องของโปรแกรมนะครับ เราก็สามารถดำเนินการได้ทันที อันนี้เราก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการให้บริการจัดหางานให้กับคนไทย เพื่อให้คนไทยทุกคนมีงานทำนะครับ ไม่ใช่ว่าขาดแคลนแรงงานแล้วปรากฏว่าคนไทยยังตกงาน อันนี้ก็เราจะมุ่งเน้นให้บริการคนไทยอย่างมีประสิทธิภาพ คนไทยคนไหนถ้าไม่สามารถหางานทำได้ ไม่ว่าในเรื่องของศักยภาพของตนเองนะครับ ไม่มีความรู้ความสามารถ เราก็จะจะดำเนินการส่งต่อให้ ตอนนี้ของกรมการจัดหางานเองก็มีโครงการสามมก็คือมีงานมีเงินมีวุฒิการศึกษา คือสามารถทำงานแล้วก็ ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับ ก็ทำงานก็ได้เงินใช่ไหมครับ แล้วก็มีวุฒิการศึกษา แล้วก็สามารถเรียนไปด้วย แล้วสามารถจบการศึกษา ซึ่งท่านสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้ ตอนนี้ทางสำนักงานจัดหางานเองได้มีการนะฮะรับสมัครนะครับ นักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ เจ้าหน้าที่จะมีคำแนะนำจะมีเจ้าหน้าที่แนะแนวนะครับ เพื่อให้คำแนะนำท่าน แล้วก็แนะนำไปสู่ เรามีศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งสามารถที่จะรองรับ ผู้ผู้หางานที่ยังไม่มีทักษะฝีมือเนี่ยเข้ารับการฝึกอบรม ตอนนี้เท่าที่ทราบนะฮะก็มีช่างไฟฟ้านะครับ ช่างเชื่อมนะครับ แล้วก็ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ก็ท่านสามารถที่จะเข้า รับการฝึกนะครับในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็เราสามารถที่จะหาสถานประกอบการเพื่อให้เข้าท่านสามารถเข้าทำงานได้ครับ